สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมารู้จักกับ ไม้มงคลไม้สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า บันไดเศรษฐีหรือว่าว่านตีนตะขาบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็ปักชำใหม่นะคะ เพราะว่ามารุ่นก่อนนี้โอ้โห ขายดิบขายดีอย่างกระเทน้ำเทท่าชำไว้เท่าไหร่ไม่ ไม่พอขายตัดจนกุ้นหมดเลยนะคะนี่ค่ะ จนต้องบอกว่าหมดแล้วไม่มีรอให้เขาแตกใหม่นะคะ นี่ค่ะหนึ่งปีนะคะเขาแตกแค่นี้เองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาปักชำกันนะคะ เราก็จะเลือกตัดนะคะ แบบกิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะโอนเอ็นเลื้อยแต่ก็สวยนะคะ แต่เราจะตัดเฉพาะ ต้นตั้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะได้จัดได้เลยนะคะ ให้เขาสวยได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในร่มนะคะร่มมะขามเทศ ยักเยื่อยักใยเกาะเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดให้เสมอพอดีกันนะคะ ลาเราชำจะได้ดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชำกันนะคะ ที่จริงเราจะต้องปล่อยให้ยางเขาแห้งก่อนนะคะ ถึงจะมาปักชำเพื่อ ไม่ให้เขาเป็นเชื้อรานะคะ แต่วันนี้ไม่รอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็ป้ายปูนนะคะ วันนี้ก็ปูนก็ไม่ได้หยิบมานะคะ ก็ทำโดดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เมื่อก่อนนี้บ้านล่างพยอมจะช้ำต้นเดียวแบบนี้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้จะช้ำให้หลายๆต้นนะคะ เพื่อให้เขาเป็นพุ่มได้ไวนะคะ ปักยากเนาะ เพราะว่าดินมันชุ่มไม่พอ คือดินเปียกไม่พอไม่ได้รดน้ำไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะจัดให้เป็นพุ่มแบบนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วที่บ้านไร่วังพยอมได้ไปถามที่ตลาดนัดนะคะ เมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ แต่เขามีแค่สามต้นเองนะคะ อันนี้ใส่เยอะนะคะ เขาขายอยู่ร้อยบาทนะคะ ถ้ายิ่งเป็นอย่างชนิดด่างนะคะ ราคาก็ยังยังเยอะอยู่นะคะ สำหรับบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่บอกว่ายังเยอะยังแพงอยู่ แต่สำหรับคนอื่นเขามีตังเยอะเนาะเขาก็จะบอกว่าไม่แพง ก็อยู่ประมาณถ้ากระถางเท่าพุ่ม ที่ให้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที่ตลาดนัดนะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสี่ต้น นี่ค่ะ จะว่าเขาชำง่ายก็ง่ายนะคะ จะว่าเขาชำยากก็ยากนะคะ สำหรับ ว่านบันไดเศรษฐีหรือว่าว่านตีนตะขาบนะคะ ก็ เป็นทั้งไม้มงคลแล้วก็เป็นทั้งนี่ค่ะ อันนี้เขาช่อไม่สวยแล้วนะคะ เราตัดแต่งออกเลยนะคะ อันนี้ล้มหลงอยู่นะคะ นี่ค่ะ ดินก็แห้งด้วยนะคะ เขาแตกพุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนดินใหม่ ดินเก่าแข็งมาก เปลี่ยนดินใหม่ ให้เขาบรรยากาศใหม่ๆ นี่ค่ะ อันนี้เขาล้มลงมา แบบป่ารกนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า ยังอยู่รอดดีหรือว่าไปไหนหมดแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะไปรื้อนะคะ เพิ่งจะรื้อดูวันนี้นะคะ ก็เสร็จจากงานบ้านก็ เข้าหาลงในสวน เพื่อหาต้นไม้ที่ว่าหลงเหลืออยู่แล้วก็ จัดทำสวนใหม่นะคะ ก็เลยมาเจอเขาล้มลุกคลุกคลานอยู่ก็เลยเก็บมาชำใหม่นะคะ เพื่อ ให้เขาได้เจริญเติบโตนะคะ จะได้ดูสวยงามนะคะ เขามีประโยชน์ ใช้ใบของเขานะคะ หรือว่ายางของเขานี้เวลาตะขาบกัด หรือว่าแมลงกัดต่อยนะคะ นี่ จมอยู่กับใบมะขามเทศนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ พอดีแล้วกระถางห้านิ้วหมดแล้วมั้ง ไม่ได้เข้าไปเอาที่เรือน ชำต้นไม้นะคะ อันนี้มานั่งชำอยู่ลานบ้าน ช่วงนี้ก็มีแขกไปใครมาที่บ้านบ่อย แต่ก็ ต้องอย่าประมาทนะคะ ช่วงนี้โควิด ใกล้ชิดเรานะคะ อย่าประมาทนะคะ จะว่าอุ้ยเขาประกาศเลิกเป็น โรคประจำถิ่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านนี่นะคะ เป็นโควิดสามวันเดทเลยนะคะ รักษาไม่หายเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รีไซเคิลจากต้นเก่านะคะ ต้นเก่าต้นเก่าเอามาเหลาใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราล้มแล้วเรามองไม่เห็นเขานะคะ กิ่งก้านเอียงเอ็นนะคะ ตัดแต่งกิ่งออกหมดนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่นะคะ กิ่งที่เราตัดนี้เดี๋ยวเราชำใหม่นะคะ นี่ เขาจะไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่เราก็เปลี่ยนดินใหม่ แต่ยังใส่กระถางเดิม ตอนนี้เราก็ชำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำ ให้ดินเขาชุ่มๆนะคะ เพื่อเขาจะได้เจริญเติบโตแตกราก แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้นะคะ เป็นไม้ประดับสวยนะคะ ชื่อว่าบันไดเศรษฐีเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้สมุนไพรใช้ใบและรากลำต้นเขา โขลกพอก ตะขาบกัดได้นะคะ ก็คือเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ไม้มงคลสมุนไพรนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ